ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังอ่ะ
วันนี้ไปถ่ายคอนเทนต์ที่ Central Park
เอ็กเหรอ
ที่เป็นตัว X เพราะว่า อ่า ถ่ายคอนเทนต์เพราะว่าวันที่ สิบ เดือน สิบ จะเปิดตัวเครื่อง Xtherma โปรแกรม Xtherma ก็เลยไปถ่ายก็เลยต้องแต่งตัวสวย ซึ่งชุดนี้ใช่ไหม คือเคยใส่เมื่อประมาณเดือน กุมภาพันธ์ต้นปี ตอนนั้นก็คือ บวมมาก บวมแบบบวมเลยเว้ย แล้วแบบเอารูปมาเทียบกันแล้วแบบ โอ้แต่พอมาวันนี้ปุ๊บใส่แล้วแบบเพรียว อ่า เพรียว
ลดลง
ลดลงใช่ก็
อืม เพียวเสือสวยผอม
คือคือมีแต่มีแต่คนแบบทักทายว่าแบบเฮ้ยดูเป็นสายฝออะไรอย่างนี้ ก็คือไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยแล้วก็ ก็เลยรู้สึกว่า จะคงความแบบตอนนี้ก็จะคงความแบบ ประมาณนี้ด้วยการแบบ ทั้งคุมอาหารออกกำลังกายอย่างเงี้ยอืมเพิ่มกล้ามเนื้อตอนนี้ต้องเพิ่มกล้ามเนื้อ เอามวลไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ
เปิด Xtherma วันที่เท่าไหร่สิบ
อ่าเปิดตัวค่ะ เครื่อง X ก็คือภาษาโรมันเนาะ Xtherma สิบ เดือน สิบค่ะที่สยามเคมพินสกี้
ที่ไหน
เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ ก็คือเรียนเชิญคุณหมอหมอทุกท่านเลยมางานเปิดตัว
อืม
ในงานก็แบบมีจับรางวัล Lucky Draw ด้วยนะ ได้เป็นเครื่องหมาย X เป็นแบบตุ้มหูเพชร แล้วก็เป็นสร้อยเพชร
อู
โอ้
้
นี่
แล้วหลังจากนั้นไปส่งเครื่องเชียงใหม่อีก
ใช่ ต้องไปส่งเครื่องเชียงใหม่ ไปทำคอนเทนต์ส่งเครื่องเชียงใหม่เครื่องที่สองค่ะ เครื่องที่สองดีใจมากเลย เพราะว่าคุณหมออ่ะแบบ เดี๋ยวเราจะได้เห็นคอนเทนต์ เพราะว่าคุณหมออ่ะเลือกเครื่องนี้ เพราะว่าประสิทธิภาพเครื่องเลย
หลังจากที่ใส่ชุดนี้ จากเดือนก่อนๆมันรู้สึกไง มันเพียว หน้ามันแขนเล็ก
ก็เนี่ยใช่ป่ะ อันนี้ยืนเห็นใช่ไหมเนี่ย มันก็จะแบบ ตรงนี้มันก็จะบางลง
อ่ะหมุนหมุนหมุนอ่า
อ่าตรงนี้ก็จะบาง มันเห็นได้เลยว่าแบบตรงนี้บางลงแขนอาจจะไม่ได้เล็กลงมากหรอก แต่ว่าเห็นความบางตรงเนี้ย แต่หน้าท้องยังมีอยู่นะ
มัน
แต่ก็
มันเป็นชุดยืด
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันบวมแบบเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเอา มันบวมอ่ะ คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้เว้ยว่าแบบมันบวมเพราะอะไร มาแบบเห็นตัวเองว่าบวมมากก็คือตอนถ่ายกับพี่บัวขาวอ่ะ ฉันตัวใหญ่กว่าบัวขาวที่ฉันถามเธอว่าแบบ
เออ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 
แกทำไมฉันแบบรุ่นเฮฟวีเวทใหญ่กว่าพี่บัวขาวอีก คือมันบวมไปหมดเลยเว้ย
ตอนนั้นไปถ่ายที่สุรินทร์
มีนาคมวันที่หนึ่ง
เออไปโมโตจีพีแล้วไปร้านบัวขาว
อืมแล้วเจอพี่บัวขาวแล้วฉันทำท่าอย่างนี้แล้วก็แบบ แล้วก็แบบบอกแฟนว่าเฮ้ยแกมันน่าเกลียดว่ะมันทำไมมันบวมอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้สังเกตหรอกฉันก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าเธอบวมเพราะฉันเห็นเธอทุกวัน
ใช่แต่
แต่พอไปเทียบกับบัวขาวนักมวย
เราตัวใหญ่กว่าบัวขาวเว้ยแล้วแบบพี่บัวขาวเขาลีนแล้วเราแบบ
อ่า
โอ้
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเธอ
ใช่ตั้งแต่เดือนมีนาคมยาวมาจนถึงมิถุนาก็ตามคอนเทนต์ที่ผ่านมานั่นแหละใช่ป่ะ
เออ อ๋อนั่นแหละ อ่าใช่ใช่ใช่
เออแต่พอตอนเนี้ยไม่มีอะไรแล้วก็คือ นี่ดัดฟัน <laughs> ดัดฟันกินเลย
อืมก็ก็ลงมาห้าสิบสี่ก็โอเคถ้าจะอยากไปต่อก็ว่ากัน
อืม อืมแต่ตอนเนี้ยคือโอเคแล้วแค่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเขาเรียกอะไรไขมันอะให้เป็นกล้ามเนื้อซึ่งยากแต่จะตั้งใจทำตั้งใจทำอืม
โอเครู้เรื่อง